สวัสดีจ้ามื้อนี้จะมาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกับข้าวกินแซ่บๆวันหยุดเนาะจ้ะ พี่น้อยจะเฮ็ดอีหยังบ่ติ ที่เฮ็ดอยู่นี่ก็จะเป็นหัวใจไก่เด้อจ้ะเด้อหัวใจไก่แล้วก็ตับไก่ ผสมกันเนาะค่ะเนาะเครื่องในไก่ล่ะจ้ะ บ่มีแต่กลืนมันนั่นล่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเครื่องแกงนะพี่น้อยจะเอามาปั่น เครื่องแกงอ่อมพี่น้อยจะมาปั่นใส่นำกัน จ้ะ บ่ฮู้ว่าแกงอ่อมเขาใส่แบบนี้บ่เนาะพี่น้อยก็ใส่ ตามที่ว่ามันสิดับกลิ่นคาวได้เนาะจ้ะเนาะ มีข่าตะไคร้ นี่ล่ะจ้ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงอิหยังประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อยจะใส่ไปเนาะ แล้วก็ส่วนผักก็ที่นี่จ้ะ ผักสารพัดผักก็จะมีผักชีลาวมีไอ้หัวนี่พี่น้อยบ่ฮู้ชื่อมันจ้ะ หัวนี่แกงอ่อมแซ่บๆจ้ะหอมเนาะจ้ะเนาะ ผักชีลาวผักกาดขาว แล้วก็สิมีต้นหอมนำจ้ะต้นหอมมีในตู้เย็น สิใส่ไปนำเนาะจ้ะเนาะ ใส่หยังก็ได้ก็ใส่ไปเลยจ้ะแกงอ่อม ตามที่เฮามักจ้ะ แกงอ่อมแซ่บๆแกงอ่อมเครื่องในไก่เนาะจ้ะเนาะ กินวันหยุดจ้ะกินไปจ้ะ อยากแนวใดก็กินแนวนั้นนะเนาะแล้วก็กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่พี่น้อยนึ่งข้าวเหนียวสไตล์ง่ายๆจ้ะ นึ่งแบบบ่ต้องมีหวดมีซึ่งเนาะจ้ะเนาะหวดนึ่งใส่ไอ้นี่ เห็นบ่จ้ะ นี่นึ่งใส่ไอ้กระชอนนี่แหละ ง่ายๆจ้ะ ดีคือกันจ้ะนิ่มคือกันจ้ะ สะดวกสบายเฮ็ดความสะอาดง่ายเนาะจ้ะเนาะบ่ยุ่งยากเอาง่ายๆ สไตล์พี่น้อยนี่ล่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจิมานั่นแกงอ่อมให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แกงอ่อมเครื่องในไก่กันเนาะจ้านี่กำลังแกงอยู่เห็นบ่ เดี๋ยวจะใส่ ตับใส่ ตับไก่หัวใจไก่แล้วก็พริกแกงเนาะจ้ะเนาะที่พี่น้อยบด ใส่ลงไปใส่น้ำล้าง ครก พี่น้อยบ่บอกสูตรหรอกจ้ะเพราะว่าคิดว่าผู้ใดก็คือสิเฮ็ดได้เนาะแกงไอ้อ่อม เพราะว่า มันก็สูตรไผสูตรมันเนาะ แล้วก็จะใส่ น้ำปลาแดกลงไปนำ น้ำปลาแดกหมดพอดี ใส่หน่อยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือ ผงนัว ผงนัวก็ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย คือกันจ้ะ แต่ว่าน้ำปลายังบ่ทันใส่ดอกจ้ะเพราะว่ามันสิเค็มเนาะเพราะว่าใส่น้ำปลาร้าไป แล้วก็เราก็ใส่เกลือไปในเครื่องพริกแกงไปนำแล้วเนาะ มันเค็ม แล้วก็ปล่อยให้เครื่องในกับ หัวใจมันสุกก่อนเนาะจ้ะ ปิดฝาไว้ รอให้มันสุกก่อนเนาะ สำหรับผักก็อย่างที่ว่าให้เห็นตอนต้นน่ะก็จะมีผักนี่เนาะ ผักต่างๆนี่จ้ะ เดี๋ยวพี่น้อยก็สิขอตัวหั่นผักก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าตอนเฮ็ดเสร็จแล้วมันสิเป็นตากินบ่เนาะจ้ะเนาะ ค่ะตอนนี้แกงอ่อมก็ ใกล้สิเสร็จแล้วเนาะพี่น้อยก็สิใส่ข้าวคั่วไปนำเด้อจ้ะเพื่อความหอม ข้าวคั่ว ใส่หลายจักหน่อยหอมดีจ้ะพี่น้อยมักใส่ข้าวคั่วหลายๆ ไก่ก็สุกแล้ว พี่น้อยบ่ใส่น้ำหลายเนาะแกงอ่อมมันต้องเฮ็ดน้ำ พอเจาะเนาะ ใส่น้ำน้อยๆเพราะว่าน้ำของผักมันก็ออกมาคือกันจ้ะผักกาดขาว มันก็มีน้ำอยู่ในหั้นเนาะมันออกมามันก็หลายพอดี ใส่ข้าวคั่วไปแล้วหอมจ้ะ ใส่อีกจักหน่อยก่อน บ่มีผู้ใดกินนำอยู่น่ะดอกกินผู้เดียวแกงอ่อม ลูกผัวกินนำบ่เป็นดอก หอมไอ้ข้าวคั่วหอมผักชีลาว เดี๋ยวพี่น้อยชิมก่อนเด้อ แซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ต้องใส่น้ำปลา เพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าไปหลายแล้วเนาะ อันนี้ก็เบาไฟลง จ้า มาเด้อมาเด้อบัดนี้ไผสิมากินนำพี่น้อย แกงอ่อมแซ่บๆแกงอ่อม หัวใจไก่แล้วก็ตับไก่นะจ๊ะ โอเคจ้าถ่ายให้เบิ่งแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมากินนำกันเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า